สวนอวาคาโดครับ เขาเจ้ากำลังปลูกใหม่แต่ก็ อ่า มีดอกแล้วเด้ นี่ครับ เจ้าปลูก เขาเจ้าปลูกแบบเอาไอ้ ผ้าผ้าดำนะครับ เอาผ้าดำผ้าสแลนดำนะครับ ปูรองพื้น ปูรองพื้น นะครับ แล้วก็มีสายน้ำนะครับ สายน้ำแล่นไปนำร่อง ขึ้นร่องไว้นะครับ ขึ้นร่องไว้ มีสายน้ำนะครับ ปูนะครับ อันนี้ประมาณจัก ห้าไร่ครับ คิดว่า ตัวนี้ ประมาณห้าไร่ครับ ตัวนี้ ก็ปลูกขึ้นร่องไว้นะครับ ขึ้นร่องไว้ อ่า ตัวนี้น่าสิอยู่ที่ สามคูณสี่เมตรนะครับ คิดว่าจั่งซั้นล่ะ หรือว่าสี่คูณสี่ก็ สี่คูณสองประมาณนี้ครับ สี่คูณสอง สามคูณสองนะครับ กะเอาเนาะ <laughs> ครับผม กะเฮ็ดสวนอะวาคาโดนะครับต้นนี้เป็นต้นอะวาคาโด ต้นน้อยๆก็ออกดอกเลยครับนี่ เห็นไหมครับ ต้นน้อยๆก็ออกดอก โอ้ยลมแฮงลมแฮง ต้นน้อยๆก็ออกดอกนะครับ นี่ครับ ปลูกอะวาคาโดนะครับ อยู่ต่างประเทศเด้อครับ เด้อ นี่ครับ ปลูกอยู่ต่างประเทศครับ ปลูกอยู่ต่างประเทศครับผม ก็เป็นระบบน้ำหยดนะครับ ยกร่องขึ้นนะครับ ยกร่องขึ้น แล้วก็ปลูกนะครับ มีอ่า อ่า มุ้งเขียวล้อมต้นมันไว้พร้อมเนาะครับ กัน อ่า แมงขึ้นไปกัดนะครับ กันแมงไต่ขึ้นไปกัดยอดมัน มีสายน้ำหยดนะครับ สายปุ๋ยสายน้ำ ส่งเข้าไปนะครับ ใน ผสมเรียบร้อยนะครับ ส่งเข้าไปในต้นเลยครับ น้ำหยดตั้งเวลาไว้นะครับอันนี้ เขาเจ้าบ่บ่มีคนมาเบิ่งดอกครับ เขาเจ้าตั้งเวลาไว้ครับ การเกษตร ต่างประเทศนะครับ ปูดปลูกย้ายไปแถวไปพูดนะครับปูดพูดเลยครับ ป่าทางพูนเห็นไหมครับมืดๆทางพูนเป็นป่าอะวาคาโดคือกันครับต้นใหญ่มันนะครับ เด้อต้นใหญ่มัน ทางพูนครับต้นใหญ่มัน ข้ามทางไปทางพูนดินขาวๆครับ อ่า เป็นป่าอะวาคาโดต้นใหญ่มันแล้วนะครับ อันนี้ต้นน้อยมันหัวได้ปลูกเลยครับเด้อ ต้นน้อยมัน บ้านเฮาก็ปลูกหลายอยู่ครับ แต่ว่าอยู่พี่ปลูกหลายกว่าครับผม ปลูกอะวาคาโดนะครับ เขาเจ้าเอาไปเฮ็ดเครื่องสำอาง เอาไปเฮ็ด ยานะครับอะวาคาโด ปลูกนี่ก็ได้พอสามเดือนไปนี่ครับเขาก็เอาต้นเบี้ยใหญ่มันมาเลยมาลงเลยเด้ครับนี่ เอาเบี้ยก้าใหญ่มันมาลงเลยลงแล้วก็ เสียบสายปุ๋ยสายน้ำผ่านสายยางนะครับ อ่าบ่ต้องเอาหญ้าครับอันนี้เอาแต่หญ้าน้ำร่องครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับเนาะขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ